มีตำนานเว้าสืบต่อกันมาว่า เมื่อหลายพันปีที่แล้วดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้ เคยเป็นทะเลสาบมาก่อน กว้างยาวสุดลูกหูลูกตา บ่มีต้นไม้ใหญ่จักต้นเพราะว่าน้ำมันเลิกแรง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิด ในสมัยนั้นมีเมืองสำคัญอยู่เมืองหนึ่ง คือเมืองจำปาขันหรือเมืองจำปานาคบุรี อยู่ทางทิศตะวันตกของทะเลสาบ ปัจจุบันก็คือเทศบาลตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คือเมืองจำปานาคบุรี หรือเมืองจำปาขันนั่นเอง ดังตำนานคำกลอนภาษาอีสานกล่าวไว้ว่า ทุ่งกุลาเดิมเค้ามันเป็นทะเลใหญ่ หัวเมืองไกลเที่ยวค้าเรือข้ามท่องเที่ยว ทะเลสาบคดเคี้ยวฟองแก่งแฮงกระแส หมู่ชาวเรือชาวแพช่วยขนสินค้า ปัจจิมพ้นจำปานคเรศเขตเว้นตก ก้ำพี้เมืองบ้านนานนคร พระเจ้าแผ่นดินผู้ครองเมืองนครนั้น มีธิดาอยู่องค์หนึ่งชื่อว่านางแสนสี และมีหลานสาวคนหนึ่งชื่อว่าคำแพง นางทั้งสองเป็นหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน และมีรูปร่างหน้าตาสาวงาม พร้อมทั้งลักษณะเท่ากับนางอัปสรมีวัยสิบห้ายกยกสิบหกย่อนย่อน พระราชารักเหมือนดวงพระเนตร และได้จัดให้มีคนดูแลรักษาอย่างดี ผู้ดูแลรักษามีชื่อว่าจ่าแอ่น เมื่อนางทั้งสองจะไปไสจ่าแอ่นก็จะติดตามไปนำทุกหนทุกแห่ง ในเมืองจำปานาคบุรีนี้ มีพญานาคอยู่ฝูงหนึ่ง เป็นพญานาคที่มีอิทธิฤทธิ์มาก คันชาวเมืองได้รับความเดือดร้อน พญานาคก็สิให้ความช่วยเหลือทุกอย่าง จึงมีชื่อว่านาคบุรี ในสมัยเดียวกันนั้น มีเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าบูรพานคร ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของทะเลสาบ มีโอรสชื่อท้าวหาดคำโป่ง และมีหลานชายชื่อท้าวอุทร ทั้งสองได้ออกไปเรียนวิชาศิลปศาสตร์ สำนักเดียวกัน เมื่อเรียนจบแล้ว อาจารย์ก็อยากให้ลูกศิษย์ลองวิชาเบิ่งว่าสิมีความสามารถส่ำใด จึงเอิ้นลูกศิษย์ทั้งสองเข้ามาหาแล้วกำชับว่า พญานาคนั้นมีฤทธิ์มาก หากเจ้าทั้งสองชนะพญานาคได้ ก็หมายความว่าวิชาที่เจ้าได้ร่ำเรียนมานั้นเป็นผลสำเร็จ ศิษย์ทั้งสองก็ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของอาจารย์ จึงพากันกราบลาอาจารย์ออกจากสำนัก ไปยังเมืองจำปานาคบุรี คันไปถึงท้าวทั้งสอง ยังมิได้ลองวิชาแต่อย่างใด แต่ได้รู้ว่าเจ้าเมืองจำปานาคบุรีนั้น มีพระธิดาและหลานสาวที่งามมาก จึงเป็นเหตุให้ชายหนุ่มทั้งสองหันมาให้ความสนใจสาวงามหลายกว่าที่สิสู้รบปรบมือกับผู้ใด จึงได้พยายามติดต่อกับนางทั้งสอง แต่แนมบ่เห็นหนทางสิสำเร็จได้ เพราะนางทั้งสองมีผู้ดูแลรักษาอย่างเข้มงวด จึงหาโอกาสติดต่อได้ยาก แต่หนุ่มทั้งสองก็บ่ได้ละความพยายามแต่อย่างใด และได้สืบมาว่าทุกๆเจ็ดมื้อนางทั้งสองจะพาบ่าวไพร่และผู้ดูแลรักษาออกไปเล่นน้ำทะเลสักครั้งหนึ่ง จึงคิดว่าจะใช้วิชาที่ได้เรียนร่ำมาเข้าซอย อยู่มามื้อหนึ่ง พระนางทั้งสองพร้อมด้วยบริวารและจ่าแอ่นผู้ดูแลรักษา ได้พายเรือลงไปเล่นน้ำทะเล เฒ่าทั้งสองเห็นเป็นโอกาสดีจึงเสกผ้าเช็ดหน้าให้กลายเป็นหงส์ทองลอยไปทางหน้าเรือของนางทั้งสอง เมื่อนางทั้งสองเห็นหงส์ทองลอยน้ำมาก็อยากได้ไว้เชยชม จึงอ้อนวอนจ่าแอ่นให้พายเรือติดตามเอาหงส์ทองมาให้ได้ แต่แฮ่งนำไปส่ำใด หงส์ทองก็แฮ่งลอยออกไปไกลทุกเทื่อ พอชะลอผีฝีพายลง หงส์ทองก็ลอยช้าลงนำ ทำท่าสิให้จับโตให้ได้ แต่แฮ่งนำเรือของนางทั้งสองก็ตกอยู่กลางทะเลใหญ่ ท้าวหาดคำโป่งและท้าวอุทรเห็นเป็นโอกาสดี จึงแล่นเรือสำเภาของตนซึ่งจอดท่าอยู่แล้วออกสกัดหน้าเรือของนางทั้งสอง แล้วเอานางทั้งสองพร้อมบริวารขึ้นเรือสำเภาของเจ้าของ แล้วแล่นออกไปในทะเลใหญ่ ดังตำนานคำกลอนภาษาอีสานกล่าวไว้ บ่าวส่ำน้อยท้าวหาดคำโป่ง ท้าวอุทรก็ลงสู่สำเภาลอยน้ำ คิดอยากไปเที่ยวก้ำจำปานคเรศ อยากเห็นเนตรยอดฟ้าสาวหล้าซาวไกล หลายเพลาขวบได้เฮือแล่นตามลม หมายสิซมเอานางต่างเมืองมาซ่อน สำเภามาจวนคอยจำปาเมืองใหญ่ เขาจอดเฮืออยู่ใกล้มนต์ร้ายใส่เสน่ห์ เสกเป็นหงส์ทองเอ้ลงท่าลีลา ใช้เป็นศาสตร์หงส์มาล่อเอานางน้อย ตอนนั้นคำแพงสร้อยแสนศรีน้องพี่ ลงวารีอาบล้างหน้าน้อยค่อยละไม เห็นหงส์ทองอยากได้เอิ้นใส่ทาสา ให้จ่าแอ่นนั่นมาไล่หงส์บ่พอได้ ทำมาอยากกลายใกล้ไหวดีล่อหลอก ออกมาหวิดเขตน้ำกลายกล้ำบ่อนสิคืน บังคับสาวให้ขึ้นเฮือแล่นหนีไป เมื่อเจ้าเมืองจำปานาคเรนาคบุรีได้ทราบข่าวว่านางทั้งสองหายไปก็ตกพระทัยเป็นอย่างมาก แต่พระราชาองค์นี้มีพญานาคเป็นสหาย เคยสัญญากันไว้ถ้าเกิดสงครามแก่บ้านเมืองเวลาใด ให้ตีกลองชัยจะได้มาซอย เมื่อเกิดเหตุกะทันหันขึ้นดังนี้ พระราชาจึงใส่ให้มหาดเล็กตีกลองชัยขึ้น เมื่อพญานาคได้ยินเสียงกลองของพระราชา ก็ได้จัดกองทัพขึ้นมาแต่บ่เห็นข้าศึกจึงถามพระราชาว่า มีเรื่องอิหยังเกิดขึ้นจึงได้ตีกลองชัย พระราชาจึงบอกว่า มีหนุ่มวิทยาคมสองคนได้ลักพาพระธิดาและหลานสาวหายไปในทะเลสาบ จึงขอให้ท่านช่วยเหลือด้วย พญานาคเป็นผู้มีฤทธิ์จึงบันดาลให้ทะเลสาบแห้งเหือดทันที ดังตำนานคำกลอนภาษาอีสานกล่าวว่า เจ้าเมืองคิดสงสัยว่าลูกสาวตายคึกน้ำ ลูกบ่ฟังความห้ามเสียใจเครียดใหญ่ อุกพระทัยคังแค้นพ่อม่วยละแมงตาย จังหูว่าผู้ร้ายมาแย่งชิงนาง ลุตูนเด้คิงบางพรางไก่เมืองบ้าน ขอให้นาคดันด้นดิ้น ปีนไป ทะเลแห้งแต่ครั้งนาคกลนำสาว ตามประวัติเรื่องราวกล่าวก่อนมาไว้ เรือสำเภาของทาสท้าวหาดคำโป่งและท้าวอุทธรแล่นต่อไปบ่ได้ท้าวทั้งสองจึงนำจ่าแอ่น ผู้ดูแลนางทั้งสองไปเสี่ยงไว้ในดงแห่งหนึ่ง ต่อมาได้เรียกว่าดงจ่าแอ่นและได้กลายเป็นที่ตั้งของบ้านจ่าแอ่น ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าบ้านแจ่มอารมณ์ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด และนำนางสารสีแสนสีไปเสี่ยงไว้ในดงแห่งหนึ่ง ต่อมาได้ชื่อว่าดงแสนสีและได้กลายเป็นที่ตั้งของบ้านแสนสีปัจจุบันนี้ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนนางคำแพงผู้เป็นหลานได้นำไปเสี่ยงไว้ในดงแห่งหนึ่ง ต่อมาได้เอิ้นชื่อว่าดงป่าหลาน และได้กลายเป็นที่ตั้งอำเภอบ่าลาน ปัจจุบันเรียกอำเภอว่าพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เมื่อน้ำทะเลได้แห้งเหือดเบิดแล้ว บรรดาสัตว์น้ำต่างๆมีปูปลากุ้งหอยเหลาแข่เต่า และตะพาบน้ำที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบนั้นได้ตายเบิด แล้วเน่าเหม็นส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งฟ้าขึ้นไปถึงพระนาสิกของพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นฟ้า พระอินทร์ทนบ่ไหวจึงใส่นกอินทรีสองผัวเมียลงมากินซากสัตว์ที่ตายให้เบิด นกอินทรีได้กินอยู่ประมาณครึ่งเดือนก็เลยเบิด และได้ถ่ายมูลไว้เป็นกองใหญ่ ซุมื้อนี้เอิ้นว่าโพนขี้นก ปรากฏอยู่ที่กลางทุ่งกุลาฮ้องไห้ โรงเรียนบ้านโพนครกน้อย ในตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ดังตำนานคำกลอนภาษาอีสานกล่าวว่า กล่าวถึงทงครั้งนั้นลมปั่นมาตี เหลียวเบิ่งน้ำบ่มีหาดดินหินก้อน ปูปลาหอยตายขอนกองกันเป็นเถ้า ลางบ่อนแขนเสาเหง้าฮาวเล้าถ่อโพน เปลือกหอยตายกองขึ้นเป็นขี้นกอินทรี นกมันมีฤทธิ์เซนลงแต่เทิงฟ้า กินหอยปลาแล้วขี้บินหนีไปบ่อนใหม่ ขี้กองน้อยกองใหญ่มันก็มีจั่งเว้า ท่งมันกว้างต่อกว้างสุดขัวแสงตา พระอินทร์ใช้ลงมาคาบกินให้มันหลอน ว่าให้กินปลาขอนอย่าให้มันเน่าเหม็น เดี๋ยวนี้เหม็นอูดเอ้าไปสู่เมืองสวรรค์ เมินหู เมินปูหอยปลาแล้วเที่ยวขี้ใส่จนเป็นโพน จักว่าโดนปานใดเล่ามาเท่าซุมื้อ ส่วนนกอินทรีนั้นเมื่อกินสัตว์ที่ตายเบิดแล้ว จึงไปทูลถามพระอินทร์ว่า ข้าแต่จอมเทพผู้เป็นใหญ่แห่งเทวดาทั้งหลาย พระองค์ให้หม่อมฉันกินอะไรต่อไปอีกเล่า ครั้นพระอินทร์บอกให้กินสัตว์ที่มีชีวิตก็กลัวศีลจะขาด จึงบอกเป็นอุบายให้ท่านทั้งสองนอนฝันกินเอาเองเถิด ถ้าหากฝันว่าได้กินอิหยังก็ไปกินตามฝันนั่น อยู่มามื้อหนึ่งนกอินทรีผัวฝันว่าได้กินพญาช้างสาร จึงพากันออกไปสู่ดงใหญ่แห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลสาบ มีชื่อเอิ้นว่าดงน้ำเปียกซึ่งเป็นที่อยู่ของพระยาช้างสาร คำว่าดงน้ำเปียกในที่นี้ เพ่งตามภาษาแล้วเข้าใจว่าเป็นภาษาเขมร เช่นคำว่าตะตึกแปลว่าเปียกน้ำ ในปัจจุบันเราเรียกว่าดงสตึก ซึ่งเป็นที่ตั้งของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ในทุกวันนี้ เพราะดงสตึกนี้เป็นดงที่ราบต่ำและอยู่ริมทะเลด้วย เป็นดงที่มีช้างอยู่มากหลาย มีเจ้าโขลงชื่อพญาช้างสาร เมื่อนกอินทรีผัวเมียไปพบพญาช้างสารจึงพูดว่า พระอินทร์ได้ให้ข้าพเจ้ามากินท่านเป็นอาหาร พญาช้างสารบ่เชื่อนกอินทรีเพราะตามปกติแล้ว พระอินทร์สิบ่เบียดเบียนสัตว์โลกทั้งหลาย มีแต่จะช่วยให้พ้นทุกข์ด้วยซ้ำ พระยาช้างสารจึงเว้าขึ้นว่า ท่านจะกินข้าพเจ้าไม่ว่าอะไร แต่ข้าพเจ้าขอผัดเวลาไว้สักวันหนึ่ง เพื่อจะได้ไปทูลถามพระอินทร์ให้เป็นการแน่นอน นกอินทรีก็ผ่อนผันให้ ครั้นแล้วพญาช้างสารก็ใส่ให้พญาคระช้างเคราครึ่งเพื่อนสนิทไปทูลถามพระอินทร์แทนตน ครั้นพระยาช้างเคราครึ่งไปถึงพระอินทร์จึงทูลถามว่า ข้าแต่เทพเจ้าผู้เป็นจอมแห่งเทวดา พระองค์ใส่ให้นกอินทรีไปกินพญาช้างสารบ่ พระอินทร์ตอบไปอย่างฉับพลันว่า ข้าบ่ได้บอกให้นกอินทรีไปกินพญาช้างสาร แต่เฮาบอกให้นกอินทรีผัวเมียนอนเสี่ยงทายฝันกินเอง เมื่อฝันว่าได้กินอิหยังก็ให้ไปกินตามฝันนั่น นกอินทรีฝันว่าได้กินอิหยังมันก็เป็นเรื่องของเขาบ่แม่นเรื่องของเฮา พญาช้างเคราครึ่งจึงทูลถาม ถ้าเช่นนั้นคืนนี้หม่อมฉันฝันว่าได้ร่วมนอนกับนางสุชาดา อัครมเหสีของพระองค์ พระองค์จะให้หม่อมฉันนอนร่วมกับพระนางสุชาดาหรือไม่ คันพระอินทร์จะตอบว่าให้นอนก็คงเสียเปรียบพญาช้างเคราครึ่ง ถ้าพระองค์จะตอบว่าบ่ให้นอนก็เป็นการเสียสิทธิ์ ด้วยเหตุนี้พระอินทร์จึงนิ่งเฉยบ่ทรงตอบว่ากระไร จึงเรียกนางเทพธิดามาฟ้อนรำให้พญาช้างเคล้าคลึงดู พญาช้างเคล้าคลึงดูความสวยงามอ่อนช้อยของนางเทพธิดา จนเพลิดเพลินและเคลิ้มหลับไปในที่สุด จนลืมวันที่นัดหมายกับนกอินทรีไว้ แล้วนกอินทรีก็บ่เห็นพญาช้างเคล้าคลึงมา ก็กินพญาช้างสารแล้วคาบเอาเท้าของพญาช้างสารไปถิ่มไว้ในดงเมืองศรีภูมิ เชื่อว่าดงท้าวสารเป็นปัจจุบันคือที่ตั้งอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด คาบเอาหัวของพญาช้างสารไปถิ่มไว้ที่บ้านหัวช้าง และต่อมาได้ตั้งอำเภอขึ้นครั้งแรกเอิ้นว่าอำเภอหัวช้าง ครั้นต่อมาท้าวพรหมสุวรรณธาดา จึงย้ายไปตั้งที่ทำการใหม่จึงเอิ้นว่าอำเภอจตุรพักตรพิมาน เหตุที่เอิ้นจั่งซี้ก็เพราะพระพรหมโดยมากมีสี่หน้า จึงตามชื่อของพระพรหมมาจนถึงทุกมื้อนี้ เมื่อนกอินทรีได้กินพญาช้างสารตามความฝันแล้ว ก็มีใจกำเริบเสิบสานนึกอยากจะฝันกินมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเป็นอันมาก ทำให้มนุษย์และสัตว์จะไปไหนมาไหนก็ลำบากเพราะกลัวแต่นกอินทรีจะกินจนบ่เป็นอันทำมาหากินในขณะเดียวกันนั้น พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ประทับอยู่ณเวฬุวันมหาวิหารทรงแผ่พระสัพพพัญญตญาณตรวจดูสัตว์โลกในเวลาปัจจุบัน สมัยตามพุทธวิสัยของพระองค์ได้ทรงลงเห็นเล็งเห็นความโหดร้ายของนกอินทรีผัวเมีย ซึ่งกำลังเบียดเบียนสัตว์โลกอยู่จึงทรงตรัสเรียกพระโมคคัลลานะเข้ามาหาแล้วตรัสถามว่า ดูก่อนโมคคัลลานะเธอเป็นผู้ได้เอตทัคคะในทางฤทธิ์เธอจะไปซอยสรรพสัตว์ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่นั่นเถิด ครั้นแล้วพระโมคคัลลานะก็ถือบาตรและจีวรเหาะเหิน มุ่งหน้าสู่ดงท้าวสารได้มาพักอยู่กับดงท้าวสาร เขาฌานเตโชกสิณเพ่งไฟเป็นอารมณ์เกิดเป็นเพลิงลุกโพลงขึ้นไป กระทบทรมานนกอินทรีผัวเมียทั้งสองร้อนแทบใจจะขาด นกอินทรีผัวเมียจึงแผดเสียงร้องขึ้นดังไปไกลร้อยโยชน์สะเทือนไปถึงพื้นบาดาล ขณะนั้นมีพญานาคอยู่ฝูงหนึ่ง ซึ่งอยู่ในบ่อแห่งหนึ่งบ่ไกลจากดงช้างสารได้ยิน เสียงแปลกประหลาดดังจนหวั่นไหวคิดว่าอันตรายจะมาถึงโต จึงโผล่ขึ้นจากพ้นบาดพื้นบาดาลพ่นพิษออกไปเป็นควันมืดฟ้ามัวดิน พิษไปถูกลูกตาของมนุษย์ที่อยู่บ้านใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก บางคนถึงกับลูกตากระเด็นต่อมาหมู่บ้านนั้นได้ชื่อว่าบ้านตาเด่นปัจจุบันคือบ้านตาแนน อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ดังตำนานคำกลอนภาษาอีสานกล่าวว่า บ่อพันขันตรงนั้นมีตำนาน แต่โบราณเรียกว่าจำปาขัน เป็นเมืองเก่าเล่าลือระบือกัน จำปาขันได้ข่าวลูกสาวมี ชื่อคำแพงแต่งเห็นเป็นพี่เลี้ยง รูปเก่าเกลี้ยงนามธิดาว่าแสนศรี เคยฟังดูรู้ชัดประวัติมี สาวแสนศรีสาวคำแพงแห่งจำปา นางแล่นเรือนะเล่นน้ำตามทะเล ต้องเสน่ห์ท้าวอุทรนอนผวา หาดคำโป่งชื่อนี้มีมนตรา ต้องเข่นฆ่ารักเกี่ยวสาวเดียวกัน ทางเจ้าเมืองทราบเรื่องจึงออกปากเรียกฝูงนาคมาหาจำปาขัน เจาะบาดาลพ่นพิษฤทธิ์อัศจรรย์ พิษนาคนั้นกระจายเจเต็มเข้มเหมือนเกลือ ปูปลาหอยพลอยตายบ่วายนับ กลิ่นเหม็นอับทั่วไปทั้งใต้เหนือ นกอินทรีเสือสองผัวเมียอิ่มเหลือเฟือกินจนเบื่ออยากกินเนื้อมนุษย์จัง พระพุทธองค์ทรงสั่งโมคคัลลา ขอให้มาปราบกุสุมาใจโอหัง ไล่เข้าถ้ำจีวรปิดใส่ฤทธิ์บัง ซี้นิ้วสั่งบ่ครกหินน้ำกินกะบ่มี เพราะพิษของพญานาคมีรสเข้มจัดยิ่งกว่าเกลืออีก พระโมคคัลลานะอรหันต์เมื่อเล็งเห็นเหตุการณ์ดังนั้นจึงเข้าฌานเตโชกสิณ เกิดเป็นเปลวไฟในไปปกปิดบาดปาดบ่อที่พญานาคโผล่ขึ้นมาพ่นพิษ บ่ให้โผล่ขึ้นมาพ่นพิษได้อีก และท่านเกรงว่าพญานาคสิขึ้นมาได้อีก จึงอธิษฐานเท้าซ้ายเหยียบที่ชายจีวร ปัจจุบันยังเหลือให้เห็นเป็นรอยเท้าคนขนาดหนึ่งเมตรกว้างสี่สิบเซนติเมตร อยู่ระหว่างเนินหญ้าน้อยบริเวณบ่อพันขัน และอธิษฐานเท้าขวาเหยียบ ที่ชายจีวรห่างกันไปทางทิศใต้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ตรงปากน้ำลงลำน้ำเสียว ในวงเล็บข้อขีบ มีรอยขนาดเท่ากันยังเหลือปรากฏอยู่คือเก่า ปัจจุบันเป็นที่น่าเสียดายที่ทางราชการได้ปิดบ่อเป็นฝายกั้นน้ำ จึงเฮ็ดให้น้ำท่วมทั้งสองฮอย ต่อมาจีวรของพระมหาโมคคัลลานะจึงเกิดเป็นแผ่นหินเป็นรูปจีวร และท่านเกรงว่าประชาชนต่อไปจะบ่มีน้ำจืดกิน จึงอธิษฐานใส่นิ้วชี้ลงไปตรงผ้าจีวรผืนนั้น เกิดรอยแตกเท่าขันน้ำ มีความกว้างเก้านิ้ว ความลึกประมาณแปดนิ้ว มีน้ำไหลออกมาประจำ ชาวบ้านเอิ้นว่าน้ำสร้างโคก เพราะมีลักษณะเหมือนครกเต็มข้าว บริเวณทั้งเบิดทั่วบริเวณนั้นเอิ้นว่าบ่อพันขัน เมื่อปราบพญานาคแล้วแล้วก็แสดงธรรมโปรดชาวเมือง ให้ยึดมั่นในพระรัตนตรัย จากนั้นก็กลับเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ และมิได้กลับขึ้นมาสู่ดินแดนแถบนี้ จนกระทั่งนิพพานข่าวการนิพพานของพระเถระ ได้กล่าวกระจายถึงชาวเมือง จึงได้ส่งคนให้ไปอัญเชิญพระอัฐิ มาทำสถูปบรรจุไว้ที่ดงท้าวสาร ปัจจุบันสันนิษฐานว่าคงเป็นพระธาตุอรหันต์โมคโมคคัลลา วัดกลางอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด หรือเป็นอุเทสิกเจดีย์ให้พวกเราชาวพุทธได้สักการะต่อมาช้านาน บริเวณบ่อพันขันที่นั่นเป็นลำห้วยมีขนาดกว้างประมาณยี่สิบเซนเศษ ยาวประมาณสามสิบเซนเศษ เป็นลำน้ำเล็ก ไหลลงสู่ลำน้ำเสียวนาแล้ง แห่งดินขอดในท้องบ่อจะเป็นซาเกลือเพราะพิษพญานาคไหลออกมาจาก จีวรเข้มเป็นเกลืออยู่ที่ดินแดนอำเภอพนมไพรและสุวรรณภูมิจดกัน หน้าแล้งคนสองอำเภอนี้สิมาพ้อกัน ขูดเอาผิงดินในท้องบ่อมากรองน้ำ น้ำเกลือที่ไหลออกมาต้มเป็นเกลือสินเธาว์ เป็นสินค้าประจำตลอดมา ที่เอิ้นว่าบ่อพันขันนั้นเพราะว่าจีวรของพระนั้นนับเป็นขัน จีวรพระที่ใช้กันอยู่ทุกมื้อนี้มีเจ็ดขันและเก้าขัน ตีจิแต่จีวรของพระมหาโมคคัลลานะนั้นทำด้วยฤทธิ์ใหญ่ตั้งพันขันจึงปกคลุมพญานาคได้ ผู้คนจึงเอิ้นนี่ว่าบ่อพันขัน สิกล่าวถึงท้าวหาดคำโป่งและท้าวอุทร เมื่อได้นางแสนสีและนางคำแพงเป็นเมียแล้ว ท้าวทั้งสองได้เกิดขัดใจกันและได้ชิงดีชิงเด่นกันเพราะเกิดรักนางแสนสีร่วมกัน เมื่อตกลงกันบ่ได้จึงเกิดการสู้รบ กันขึ้น ท้าวหาดคำโป่งเป็นฝ่ายปราชัยโดยถูกท้าวอุทรฟันคอขาดและสิ้นชีพไปอย่างอนาถ จึงกลายเป็นผีหัวแสงหรือผีทุ่งศรีภูมิ เฝ้าทุ่งกุลาร้องไห้ไผไปคนเดียวในเวลากลางคืนสิเห็นแสงไฟออกจากหัว พุ่งขึ้นคือตะวันตะเกียงคือแสงตะเกียง เจ้าพายุออกสกัดลัดต้อนผู้คน จนบ่มีผู้ใดกล้าออกนอกบ้านในเวลาค่ำคืนคนเดียว เมื่อเจ้าเมืองจำปานาคบุรีทราบรายละเอียดดังกล่าว จึงทำให้เกิดความสงสารและให้อภัยโทษและจัดเสนาข้าราชการไปติดตามเอานางทั้งสอง พร้อมท้าวอุทรกลับเข้ามายังเมืองจำปานาคบุรี พร้อมทั้งประทานไพร่พลไพร่พลให้ท้าวอุทรไปสร้างดงท้าวสารขึ้นเป็นเมืองท้าวสาร ปัจจุบันคือที่ตั้งอำเภอสุวรรณภูมิ พร้อมทั้งยกนางแสนสีให้เป็นมเหสีท้าวด้วย เมื่อทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลได้กลายสภาพมาเป็นท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ทำให้มองเห็นดินจดขอบฟ้ามาแล้วเป็นเวลานานเท่าใดบ่มีผู้ใดสามารถบอกได้ แต่คนเฒ่าคนแก่ได้เล่าสืบต่อกันมาว่า เมื่อหลายร้อยปีก่อนได้มีการไปมาค้าขายติดต่อกับพ่อค้าต่างบ้านต่างเมือง ทั้งที่ใกล้ไกลและ ห่างไกลกันมีพ่อค้าหาบสินค้าเที่ยวขายไปตามหมู่บ้านแถบทุ่งกว้างนี้เป็นประจำ โดยเฉพาะในฤดูแล้งฤดูฤดูแล้งพ่อค้าที่มาค้าขายในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นี้ได้มีพ่อค้าพม่าเผ่าหนึ่ง ชื่อว่าเผ่ากุลาได้นำสินค้ามาเร่ขายและมากันเป็นหมู่หมู่ละยี่สิบสามสิบคน นำสินค้าเข้ามาขายได้แก่สีย้อมผ้าเข็มเสื้อผ้ายาสมุนไพร เครื่องถมซึ่งสานด้วยไม้ไผ่ทาลักลงสี ลวดลายงดงดงามเป็นกล่องคล้ายกระติบข้าวเหนียว ชาวบ้านนิยมซื้อไว้ใส่ยาสูบและหมากพลู เวลาเดินทางไปไสมาไสพวกพ่อค้าสินำสินค้าใส่ไปถึงใบใหญ่ที่เอิ้นว่า ถึงกระเที่ยวมาขายจะหาบเร่ร่อนร่อนแรมไปเรื่อยๆเป็นแรมปีแรมเดือน ขายเบิด อยู่ไสก็สิซื้อสินค้าขายหาบไปเรื่อยๆ เทื่อหนึ่งได้มีกุลาพวกหนึ่งเที่ยวเร่สินค้าขายจากอุบลราชธานีศรีสะเกษเรื่อยลงมาจนถึงสุรินทร์พอมาถึงอำเภอท่าตูมพวกกุลาได้ซื้อครั่งเป็นจำนวนมากเพื่อนำไปขายต่อ พอหาบครั่งข้ามแม่น้ำมูลมาได้จักหน่อย ก็ถึงท้องทุ่งอันกว้างใหญ่หมายใจว่าจะเดินตัดทุ่งไปสู่เมืองป่าหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคาม ขอนแก่น อุดร ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเส้นทางหลัก ที่พ่อค้าพวกนี้ยังบ่เคยเดินผ่านทุ่งแห่งนี้มาก่อนทำให้บ่ทราบระยะทางที่แท้จริง พอมองเห็นเมืองป่าหลานอยู่ลัดๆ หาฮู้ไม่ว่าไกลตาแต่ไกลตีน สำนวนภาษาอีสาน แปลว่ามองเห็นเป็นไกแต่ต้องเดินไกล ขณะเดินทางข้ามทุ่งรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหลาย และในช่วงนั้นเป็นฤดูแห้งแล้งพร้อม น้ำสิกินก็บ่มี ต้นไม้สิอาศัยร่มเงาก็แม้เพียงต้นเดียวก็บ่มี ทั้งแดดก็ร้อนจัด ต่างพากันอิดโรยไปตามตามกัน ครั้งที่จะหาบมาก็ทิ้งจะทิ้งก็เสียดายจึงพากันโอดครวญและคิดว่าสิเอาชีวิตมาตายในทุ่งแห่งนี้เป็นแน่แท้ จึงพากันร้องไห้ไปตามตามกัน ดังตำนานคำกลอนภาษาอีสานกล่าวไว้ว่า ตกกลางทุ่งแล้วล้าเดินฝ่าเทิงหัว เห็นแต่ทุ่งเป็นทิวมือกุมควันกุ้ม เหลียวไปไสฟ้าฮุ้งงุ่มลงคือจะสักซุ่ม มือกลางเว็นจุ้มกุ้มคงได้ก็บ่มี คักละน้อบาดนี้หลงทุ่งคนเดียว ถิ่มฮอดถุงกะเทียวยามของสินค้า เหลียวทั้งหลังทั้งหน้ากุลายั้งบ่อยู่ ลมออกหูจ้าวจ้าวไคคาวยาวไหล จนปัญญาแล้วไห้เทิงจ่มละงมหา คึดฮอดภรรยาลูกเมียอยู่ทางบ้าน ลมอัดสวาทกั้นเนื้อสะแม่นเย็นหนาว อ้าปากหาวโหยแห้ง แข้งลาขาล้า เพื่อไปนำกองหญ้าเวลาคล้ายค่ำยากนำปากและท้องเวรข้อยจ่องถึง ป่าหญ้าแฝกอึ้งตึงกุลาฮ่ำโมโห ตายญ้อนความโลโภ ล่องเดินเที่ยวค้าใจคะนึงไปหาโศกาไห้ฮ่ำ คิดผู้เดียวอำลำทางบ้านบ่เห็น ในหนังสือกล่าวไว้ว่ากุลาหรือแม่นไปทางใดแต่นานมาไว้ ทุ่งกุลาร้องไห้ที่หลังท้ายหมู่บ้านอยู่โดนมาแต่พันพันร้อยกว่าปี พวกกุลาต่างร้องไห้แล้วได้พากันพักพอเซาเมื่อยก็เดินทางต่อแต่ทุกครั้งที่หามามันหนักหลายพวกกุลาจึงพากันเทครั่งน้อยทั้งเบิด ครั่งน้อยคือครั่งที่แยกตัวครั่งออกแล้วราคาไม่ค่อยดี ต่อมากลายเป็นหมู่บ้านชื่อบ้านดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อพวกกุลาเดินต่อไปอีกรู้สึกอิดโรยมาก ครั้นไปถึงกลางทุ่งจึงตัดสินใจเทครั่งใหญ่ทั้งเบิด ครั่งใหญ่คือครั่งที่ยังไม่แยกตัวครั่งออกจากครั่งเพราะเวลาไหมจะมีสีแดงสดและได้ราคาดี คงเหลือไว้แต่อาหารเท่านั้น บริเวณที่พวกกุเลาเทครั่งทั้งเบิดนี้ ต่อมาได้กลายเป็นหมู่บ้านชื่อบ้านดงครั่งใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อพวกกุลาเดินทางมาพ้นทุ่งแล้วเข้าสู่หมู่บ้านมีคนมามุงดูเพื่อจะซื้อสินค้าเป็นจำนวนหลาย แต่พวกกุลาบ่มีสินค้าที่สิขายให้แก่ชาวบ้าน พวกกุลาพากันเสียใจและเสียดายสินค้าที่ตนได้เทถิ่มที่ทุ่งกุลา พวกกุลาจึงพากันร้องไห้อีกเป็นครั้งที่สองทำให้เกิดเป็นชื่อเรียกท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ว่าทุ่งกุลาร้องไห้มาตราบเท่าทุกมื้อนี้ค่ะ